ซุนเซ็กและจิวยี่ควรใส่ซองแผนอะไรดี กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Mythic Samkok อีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำซองแผนของซุนเซ็กและจิวยี่ควรจะใส่ซองแผนแบบไหนใช้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปยัน late game เลยเหมือนเดิมนะครับสำหรับซองแผนของซุนเซ็กและจิวยี่เนี่ยจะใส่ได้แค่ตัวละ 4 อย่างเท่านั้น ดังนั้นเราจะแนะนำเป็นแบบสีส้มสัก 2 ชิ้นนะครับแล้วก็สีแดง 2 ชิ้นนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยหาใส่ได้ง่ายเนาะไม่ใช่ว่าจะใส่สีแดงอย่างเดียวเลยนะครับตัวสีส้มจำเป็นที่จะต้องใส่เหมือนกันนะอย่างตัวซุนเซ็กนะครับซองแผนที่เราจะแนะนำเลยซองแผนที่ 1 ก็คือซองแผนไทสุจูนะครับสำหรับซองแผนนี้ก่อนที่จะเริ่มรอบจะล้างล็อก 1 ชั้นของตนเองเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเพราะว่าเราต้องรีบล้างสถานะล็อกให้กับตัวซุนเซ็กนะไม่งั้นเนี่ยถ้าเขาไม่ปลดล็อกเร็วๆนะครับเขาก็จะไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่าเมื่อเราล้างล็อกให้เขาได้ไวๆนะครับ damage เขาก็จะแรงขึ้นความสามารถเขาก็จะโดดเด่นขึ้นนะครับดังนั้นใส่ตัวนี้ไปนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกให้มันมีความเก่งเพิ่มมากขึ้นแบบรวดเร็วแบบไม่ช้าเกินไปเนาะส่วนอันที่2นะครับก็จะเป็นซองแผนเตียวเจียวสำหรับซองแผนนี้เมื่อล็อกหายไป damage เพิ่มขึ้น 15% จนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้แค่ใส่เพียงซองแผนเตียวเจียวนะครับเมื่อสถานะล็อกของซุนเซ็กหายไปเนี่ยซุนเซ็กจะมีการสร้าง damage ที่แรงขึ้นถึง 15% เลยนะดังนั้นซองแผนนี้ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับเมื่อล็อกหายไปแล้ว damage จะเพิ่มขึ้น 15% จนกว่าจะจบเลยนะครับแค่ปลดล็อกในสถานะล็อกให้ได้มันก็จะมีความเก่งมากขึ้นเป็นอย่างมากดังนั้น2ชิ้นสีส้มนะครับที่จะแนะนำเลยก็จะมีอยู่ซองแผนไทซูจูและซองแผนเตียวเจียวที่มันจะ combo กันให้ซุนเซ็กได้เป็นอย่างดีและซองแผนสีแดงที่เราจะแนะนำก็คือทำลายหญ้าไม้ที่ตายนะครับสำหรับซองแผนนี้จะเป็นซองแผนบวก damage 20% นะครับมันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับซุนเซ็กมากเพราะซุนเซ็กนะครับจะปั้นยังไงก็ตามมันก็เป็นสาย damage อยู่เหมือนเดิมเนาะดังนั้นเราจะแนะนำให้มันโจมตีแรงไปเลยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องคอยเก็บแถวหลังให้เราเนาะถ้า damage เขาเยอะเขาก็จะตีแรงขึ้นดังนั้น skill นี้จะสำคัญกับเขามากๆแต่ถ้าเราหาไม่ได้สามารถที่จะใช้ซองแผนเขาทูแทนก่อนได้นะครับแต่ว่า damage เนี่ยมันก็จะบวกแค่ 10% เท่านั้นถ้าอยากให้มันโดดเด่นแบบเต็มรูปแบบเนี่ยก็ต้องหาที่เป็นซองแผนตัวนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเราจะแนะนำเป็นซองแผนอันที่ 3 ระดับสีแดงที่เราจะแนะนำให้ใส่ให้ซุนเซ็กนั่นเองและซองแผนอันที่4นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด2อันเช่นเดียวกันคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกใส่ได้เลยซึ่งมันจะเป็นซองแผนที่รีด damage DPS ได้เป็นอย่างดีนะครับต้องตัดสินใจแล้วแหละเพราะว่าเราใส่ได้แค่4 skill นะครับดังนั้นต้องเลือกก่อนนะรอมันปลดแล้วค่อยไปใส่พร้อมกันก็ได้นะครับอันที่เราจะแนะนำอันที่4เนี่ยก็คือ ม้าทหารที่ยิ่งใหญ่นะครับกับ skill ชนะอย่างต่อเนื่องเนาะซึ่งผมไม่ต้องอ่าน skill ให้ฟังก็ได้มั้งครับเพราะว่ามันเป็น skill ที่บวก DPS เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม damage เพิ่มเติมอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนะครับเพิ่ม damage เท่ากับ Max HP หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับดังนั้นสามารถเลือกใส่ได้เลย มันแตกต่างกันตรงที่ว่าตรงนี้จะเป็นการเพิ่ม damage เพิ่มเติมนะครับส่วนชนะอย่างต่อเนื่องจะเป็นการเพิ่ม damage เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ ดังนั้นซุนเซ็กเนี่ยก็ได้ skill 4 อย่างแล้วบอกเลยว่าใช้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปยัน late game เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับมี skill ทองเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเซตนี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับส่วนในตัวของจิวยี่นะครับซองแผนอันที่ 1 ที่จำเป็นมากๆ ยังไงก็ขาดไม่ได้นะก็คือซองแผนเตียวก๊กสำหรับซองแผนนี้นะครับจะเป็นการเพิ่ม damage critical ซึ่งตัวของจิวยี่เมื่อเราอัพอาวุธเทพถึงขั้นที่ 25 แล้ว เขาจะตีติดคริเป็นอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นซองแผนนี้เป็นซองแผนที่ขาดไม่ได้เด็ดขาด อย่างอื่นเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ซองแผนเตียวก๊กอันนี้จะต้องใส่ให้ตัวจิวยี่เท่านั้นนะครับเพราะว่าจิวยี่เป็นตัว DPS ที่สูงมากๆในง่อก๊กหรืออู่ก๊กนะครับดังนั้นนี่คือซองแผนที่ 1 ที่เราจะใส่ให้ในตัวของจิวยี่และขาดไม่ได้ และซองแผนที่ 2 ที่เราจะแนะนำให้จิวยี่เนี่ยก็จะเป็นซองแผนเคาทูนะครับสามารถใช้ได้ยาวๆเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันก็จะมีระดับที่สูงกว่านั้น แต่ว่าให้ไปเน้นสีแดงเป็นอันอื่นดีกว่านะครับซึ่งจะเป็นสีแดงที่บวก damage แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าในเมื่อเราใช้แบบนี้ได้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับสีแดงเนี่ยเอาเป็นอันอื่นไปก่อนที่มันสำคัญ ดังนั้นเราก็จะแนะนำเป็นซองแผนเคาทูเป็นอันที่ 2 ให้ในตัวจิวยี่และซองแผนอันที่3นะครับที่เราจะแนะนำให้กับจิวยี่เนี่ยก็จะเป็นซองแผนระดับสีแดงคือไม่ถูกจำกัดนะสำหรับซองแผนนี้ก่อนที่จะเริ่มรอบนะครับจะล้างล็อก 2 ชั้นของตนเอง ตอนแรกเนี่ยเราจะให้เป็นซองแผนไทซูจูใช่ไหมแต่ว่าเอ้ยพี่เอาซองแผนไทซูจูไม่ดีกว่าหรอมันก็ล้าง 1 ชั้นนะฮะอันนั้นแค่ล้าง 2 ชั้นเอง คือที่ผมไม่ได้แนะนำในซองแผนนี้ให้กับตัวซุนเซ็กนะครับเพราะว่าซองแผนนี้มันก็ค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาแพงอะเนาะก็เลยแนะนำว่าให้ไปใส่ซุนเซ็กดีกว่า ซึ่งผมคิดในหลักการของผมก็คือซุนเซ็กมันรีด damage ได้ไม่เท่ากับตัวจิวยี่นะครับดังนั้นจิวยี่เนี่ยยิ่งล้างไวเท่าไหร่นะครับเขาก็จะยิ่งรีด damage DPS ได้มากกว่าเท่านั้น แต่ถ้ากลับกันให้ซุนเซ็กเป็นคนรีด damage DPS นะครับมันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะว่าฝั่งตรงข้ามแก้ทางง่ายซุนเซ็กตีแถวหลังนะครับแค่เอาตัวแถวหลังมายืนแถวหน้า แล้วเอาตัวไปยืนแถวหลังแค่1ตัวซุนเซ็กก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่าจิวยี่จะแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้นะครับแก้ยากมากๆ ดังนั้นเราก็เลยจะแนะนำเป็น skill หลักๆ ที่มันจะแบกทีมได้เนาะเราก็เลยจะแนะนำเป็นไม่ถูกจำกัดให้กับตัวจิวยี่ไปนะครับเป็น skill ที่ 3 ที่ขาดไม่ได้พยายามใส่ไป แต่ถ้าขาดแล้วจะไปใส่ซองแผนไทซูจูก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะล้างเนี่ยมันก็ช้าหน่อยนึง ซึ่งใน turn แรกเนี่ยเราอาจจะล้างได้เลยนะครับแล้วก็ปล่อย skill ทันทีนะครับเพราะว่าเมื่อเขาล้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้เบิ้ล skill อีก1ครั้งด้วยสำหรับตัวจิวยี่เนาะก็เลยจะต้อง รีบๆหน่อยนะครับล้างได้เท่าไหร่มีเท่าไหร่หาได้จากที่ไหนเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องเอามาใส่เลยดังนั้นเราจะขอแนะนำเป็นซองแผนไม่ถูกจำกัดไปเลยนะครับและซองแผนอันที่ 4 อันสุดท้ายเราก็จะยังแนะนำเป็นเหมือนเดิมคือซองแผนม้าทหารที่ยิ่งใหญ่หรือว่าจะเป็นซองแผนชนะอย่างต่อเนื่องนะครับเลือกได้เลยว่าอยากจะได้แบบไหนซึ่งที่เราแนะนำให้ทั้งหมดนะครับเป็นการเสริม damage boost damage ปลดล็อกความสามารถนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจิวยี่คุณผู้ชมเนี่ยจะไปประมาณไหนซึ่งใส่อันนี้ damage ก็แรงขึ้นใส่อันนี้ damage ก็แรงขึ้นเช่นเดียวกันดังนั้นตัดสินใจไม่ยากนะครับถ้าตัวไหนมันหาได้ก่อนหรือว่ามันประมูลมาแล้วไม่แพงเนี่ยสามารถใส่ได้เลยถ้าวันใดวันหนึ่งมีการประมูลแล้วคุณผู้ชมนะครับประมูลได้มาในราคาที่ถูกคุณผู้ชมก็สามารถใส่ม้าทหารใหญ่ก็ได้หรือว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราประมูลได้ตัวนี้มาถูกเหมือนกันนะครับมาก่อนเราก็สามารถที่จะใส่ชนะอย่างต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันดังนั้นเลือกได้เลยนะครับฉะนั้นซุนเซ็กจะใส่ซองแผนซองที่ 1 ก็คือซองแผนไทซูจู้และซองแผนที่ 2 ของซุนเซ็กจะเป็นซองแผนเตียวเจียวและซองแผนที่ 3 ของซุนเซ็กก็จะเป็นทำลายหญ้าไม้ที่ตายนะครับก็จะเป็น skill นี้หรือว่าถ้ามันหาไม่ได้นะครับก็จะเป็นซองแผนของเคาทูและซองแผนสุดท้ายก็จะเป็นม้าทหารที่ยิ่งใหญ่หรือว่าชนะอย่างต่อเนื่องนะครับครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว4ซองแผนนะครับและซองแผนของจิวยี่อันดับ 1 ที่จะขาดไม่ได้ก็จะเป็นซองแผนของเตียวก๊กและซองแผนที่ 2 ของจิวยี่ที่จะต้องใส่ไปเช่นเดียวกันก็คือซองแผนเคาทูและซองแผนที่3นะครับของจิวยี่ก็จะเป็นซองแผนไม่ถูกจำกัดและซองแผนอันที่4นะครับก็จะเป็นม้าทหารที่ยิ่งใหญ่หรือว่าจะเป็นชนะอย่างต่อเนื่องถ้าปลดล็อกแล้วใส่ skill ได้ 5 เมื่อไหร่ก็ใส่ไปเลย2อันนะครับนี่นะครับสำหรับซองแผนของซุนเซ็กและจิวยี่เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ฉลาดที่มาเลือก skill ให้กับคุณผู้ชมหรอกจากที่ผมมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับผมแค่ไปลองดูเซิร์ฟเวอร์เวียดนามหลายๆทีมเขาใช้เป็นแบบไหนซึ่งหลายๆทีมเนี่ยเขาใช้เป็นแบบนี้ผมก็เอามาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาว่ามันดีไหมมันจะ combo ดีไหมอย่างที่พี่แนะนำไปแบบนี้เนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะครับดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยซึ่งผมก็เห็นหลายๆคนนะครับไม่รู้ว่าจะใส่ซองแผนอะไรดีผมก็เลยหาข้อมูลมาให้นะครับเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยเนาะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยก็อยากจะแนะนำของที่มันแบบใช้ดีๆนะครับบางคนก็อยากจะได้แบบใช้ยัน late game ดังนั้นเราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะครับซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยเขาก็ใช้กันอยู่นะครับแบบนี้เหมือนกันเนาะดังนั้นสิ่งที่เราแนะนำไปเนี่ยมันจะดีหรือไม่อยู่กับที่คุณผู้ชมจะคิดแล้วแหละว่ามันสามารถที่จะใช้ได้ดีจริงไหมอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่า จาก combo ที่ผมอ่านดูแล้วเนี่ยมันเป็น combo โดยเฉพาะเลยนะครับอย่างตัวจิวยี่เนี่ยจะเป็นตัวที่ตีติด cri อยู่แล้วนะครับปล่อย skill อยู่แล้วแบบติด cri แน่นอน ดังนั้นไอซองแผนที่จะขาดไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นซองแผนเตียวกกใช่ไหมที่มันบวก damage critical ซึ่งเราไม่ต้องไปหาอัตรา critical ที่ไหนนะครับเพราะว่าตัวของจิวยี่เนี่ยมันตีติด critical อยู่แล้ว สิ่งที่เราจะต้องหาให้เขาก็คือซองแผนที่มันบวก damage critical อะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วเซิร์ฟเวอร์นอกเขาใช้เป็นแบบนี้จริงๆ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นข้อมูลที่มั่วนะครับผมก็ลองอ่านดูแล้วเนี่ยมันก็ combo ได้จริงๆเนาะดังนั้นนะครับมันก็จะประมาณนี้นะในพวกซองแผนของจิวยี่แล้วในส่วนของซุนเซ็กเนี่ยที่เราแนะนำเป็นสาย damage เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้แนะนำแบบให้ดีเลิศหรูอะไรเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่แก้ทางได้ง่ายนะครับเป็นตัวที่แก้ทางได้ง่าย ซึ่งมีคนจะเถียงไหมว่าแก้ทางได้ยากอ่ะมีคนจะเถียงไหมซึ่งเอาจริงๆนะครับเวลาเราเจอตัวของซุนเซ็กที่เป็นทีมง้อเหมือนกันเนี่ยถ้าเราเอาตัวไปไว้แถวหลังอ่ะแน่นอนว่าเราจะโดนตีแต่วิธีแก้ทางง่ายๆก็คือ ปล่อยไว้แค่แถวหลังแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็เอาตัวจากแถวหลังของเราเนี่ยหลบมายืนแถวหน้านะครับซุนเซ็กจะไปตีตัวหลังทันทีนะคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าก๊กง้อแก้ทางง่ายสุดๆนะครับถ้ายิ่งเป็นตัวซุนเซ็กเนี่ยแก้ทางง่ายมากๆ และในทีมผมเองเนี่ยก็เล่นซุนเซ็กเหมือนกันนะ เอามาปั้นไว้เล่นเหมือนกัน ซึ่งถ้าเขาเอายืนแถวหลังเนี่ย ผมจะยิ้มว้าวเลย แต่ถ้าเขานะฮะไม่เอายืนในแถวหลัง แบบเอายืนในแถวหลังแค่ตัวเดียวเนี่ย ผมนี่แทบช็อกเลยนะครับ มันแบบโคตรจะเหนื่อยเลยอะซุนเซ็กแสดงปาฏิหาริย์อะไรไม่ได้เลยนะครับ ไปต่อไม่เป็นเลย คือแบบฝั่งตรงข้ามมาเวลาจับคู่ PVP นะครับ ฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาสามารถสลับได้ตอนท้ายใช่ไหม ผมเจอตลอดนะที่แบบว่าเวลาเขาเจอซุนเซ็กแล้วเนี่ยเขาจะเอาตัวมาไว้แถวหน้า ดังนั้นซุนเซ็กเนี่ยมันเลยเป็นตัวที่แก้ทางง่าย แต่ว่าจิวยี่มันจะเป็นตัวที่แก้ทางยาก สิ่งต่างๆ ที่เราควรจะอัดให้เราควรจะอัดให้ในส่วนของจิวยี่ให้มากกว่าเนาะ อย่างเช่นปลดล็อกความสามารถที่แบบปลดล็อกของตัวเองเนี่ยให้มันปลดล็อกได้เร็วกว่าซุนเซ็กได้ยิ่งดีเนี่ยเพราะว่าเขาจะได้ skill เบิ้ลอะไรแบบนี้ด้วยเมื่อเราปลดดาวไป นี่นะครับก็ให้ข้อมูลประมาณนี้แหละเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้าคลิปนี้เนี่ยมันมีประโยชน์กับชาวผู้เล่นง่อกกหรืออูกกไม่มากก็น้อยเนี่ยก็ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ